สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ โอ้
โอ้
อากาศหนาวๆแบบนี้นั่งตรงกองไฟก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่งบนกองไฟก็เย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันรู้สึกมันแปลกๆแฮะ
<chuckles> มันก็อบอุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้า ใช่เลย อุ่นจนร้อนเลยนะฉันเริ่มรู้สึกว่าเหมือนตัวจะไหม้แปลกๆ ว่าแต่บันนี่เอ๊ะฉันก็
โอ้งั้นเราก็ต้องทำร่างกายให้เย็นอีกครั้งหนึ่งชายเกิลดูสิบันนี่มีปลอกคอใหม่นะเป็นผ้าพันคอน่ะต้อนรับอากาศหนาวแล้วก็ใส่หน้ากากเป็ดมาด้วยนี่ทุกคนใครอยากได้หน้ากากเป็ดแบบนี้อย่าลืมกลับไปดูคลิปตามล่าหาตัวเป็ดเพื่อเอาหน้ากากเป็ด
เอ้า
<chuckles>
บันนี่เธอแบบน่ารักมากเลยน่ะ เป็นกระต่ายน้อยหัวเป็ด วันนี้เราจะมาเดินป่ากันทุกคน
กดรับกระเป๋าได้เลยชายเกิล
ได้กระเป๋ามาแล้วจ้า ทุกคนกระเป๋าเราใหญ่มากเวอร์ ทางนี้มีอะไรให้รับอีก
กดทุกอย่างเลยกดให้หมด
รับมาและ รับทุกสิ่งอย่าง แบกเข้าไป แบกมันไปให้หมด
<chuckles>
เต็นท์ก็แบก แบกไปและ เอ้า เรายังมีเงินไม่พอที่จะซื้อเต็นท์น่ะ
ไม่เป็นไรเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าชายเกิลอย่ารีรอเดี๋ยวมันจะมืดเอานะ
โอเคเลยเดี๋ยวถ้ามืดแล้วมันจะไม่ดีเอาน่ะ
ใช่ชายเกิลเธอลองซูมออกดูสิป่าสวยมากเลยนะ
ว้าว นี่มันป่าใหญ่กว้าง ป่ากว้างใหญ่พร้อมกับใบไม้ร่วงโรย กับลมที่พัดผ่านนี่ก็แบบว่าหนาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็ว่าแหละทำไมต้องมีกองไฟน่ะ
ใช่ดีนะที่บันนี่เอาผ้าพันคอมานี่ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินป่ากันนะ
ใช่เลย อุปกรณ์พร้อม
Let's go
Go เป็นตัวต้วมเตี้ยมกระเป๋าหนักเวอร์ เป็นป่าที่แบบว่าสวยมากเลยน่ะ
ชายเกิล ใครลงไปเล่นน้ำตรงนั้นน่ะ
เฮ้อ สงสัยเขาร้อนน่ะ
<chuckles> ขึ้นได้ไหมน่ะ
เดินป่าทั้งทีก็ต้องลงเล่นน้ำสักหน่อย เขาอาจจะอยากว่ายน้ำอยู่ โอ้ว
โอ้ขึ้นได้แล้ว
เฮ้อ
<chuckles> เออให้ตายเถอะหนาวนะลงไปเล่นแบบนั้นนะคุณท่านี่อะไรเนี่ยนอนเดินมาด้วย
เฮ้อโอ้
โอ้อย่างเท่ระวังลื่นนะเนี่ยหินพวกนี้มีมอสอยู่นะ
โอ้ นี่มันมีมอสเยอะมาก
ว้าวลองซูมออกดูสิสวยมากเลยนะเนี่ย
ว้าว รู้สึกเย็นสบาย ฉันก็ชอบมากเลย ใครชอบเดินป่าเที่ยวแบบนี้บ้างน่ะ ว้าว
อันนี้ชอบ
ฉันก็ก็ชอบ รู้สึกอยากดื่มด่ำ
แอะ
เออมันอย่าบอกนะว่าเออเฮ้ยนึกว่าเธอลื่น
นอนเล่นดีกว่า นี่นอนเล่น
เฮ้อ เอ้า
เรา
เฮ้ บันนี่ฉันไม่อยากจะบอกนะว่าเธอเหมือนข้าวต้มมัดเลยเหมือนผีข้าวต้มมัดมากเลยน่ะ
โอ้เหมือนผีข้าวต้มมัดเลยเหรอ
ใช่เลยยิ่งเธอใส่ชุดนี้แล้วยิ่งเหมือนน่ะ
โอ้ เหมือนเลยเหรอชายเกิลโอ้ตายดีกว่า
<laughs> ก็ใช่นะสิทุกคนคิดว่าเหมือนไหม
ไปดีกว่าไปกันต่อ
กลมกลืน
ตรงนี้เขาบอกว่าให้มาระมัดระวังอย่าทิ้งขยะลงบนพื้นน่ะ
ใช่เพราะถ้าเราเดินป่าเราก็ต้องรักษาธรรมชาติด้วย
โอ้ใบไม้ร่วงเต็มไปหมดเลยน่ะเสียงนกร้องสบายมากเลยนะทุกคน
อบอบปีนผาจะ
อึบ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 ไปยังไงเนี่ย
อบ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  โอเคโอเค
ซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อยชายเกิล
เมื่อเราไม่สามารถเดินขึ้นขอนไม้ได้เราก็ต้องซิกแซกนิดนึง
โอเคไปกันต่อว้าวตอนนี้เราเดินขึ้นมาที่ความสูงเท่าไหร่แล้วนะ
เอความสูงเท่าไหร่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกได้ว่ามันสูงมากเลยน่ะ
ไม่รู้แฮะ โอ้เราถึงจุดเช็คอินแล้วน่ะ
นี่มันเป็นการ hiking
ว้าวเป็นการ hiking
เออตรงนี้มีขายอะไรแต่ว่าไม่มีคนขายน่ะ
อืมไม่มีใครมาขายน่ะเหมือนตอนบันนี่ไปเดินที่ภูกระดึงในชายเกิลจะมีของขายเรื่อยๆเรื่อยๆน่ะนี่ไก่ป่าพญารอนะเนี่ย
เออไก่ฟ้าพญาลอหรือเปล่าวะ
อ๋อโอเคไก่ฟ้าพญารอ
เออแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ไก่ฟ้าแบบดูไก่ป่า
โอ้นี่เรากำลังผ่านเทือกเขาเทือกแรกมาน่ะบันนี่ไม่น่าเอาหัวเป็ดมาใส่ด้วยเลยน่ะอืม
เธอรู้สึกยังไงหลังจากใส่หัวเป็ดแล้ว
รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยแต่ใครอยากได้หัวเป็ดแบบนี้อย่าลืมไปดูคลิปตามล่าหาหัวเป็ดกันนะครับ
<laughs> ใช่เลยแต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนเดินป่าก็มาเดินป่าเป็นเพื่อนบันนี่กับชายเกิลได้นะ
ลิกนายมาทำอะไรตรงนี้น่ะเดี๋ยวฉันจะเข็นนายไปเองนี่เนี่ยนี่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 
เอาเอาบันนี่เธอระวังเขาตกเหว
<laughs> นี่เรากำลังเดินผ่านทุ่งนาเหรอเนี่ยว้าวทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
มีเสาไฟฟ้าเสากระจายสัญญาณด้วยน่ะ
ชายเกิลแป๊บนะบันนี่ล้างตัวหน่อยว้าวดำน้ำ บุ๋ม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 
<laughs> โอ้นี่เธอลงไปในคูน้ำ
ว่ายน้ำเล่นหน่อยยู
<laughs> เป็นยังไงบ้างอากาศทางนั้นเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
หาปลาหาปลา อากาศดีมากเลยโย่โย่โอเค
เออเธอได้ปลามาไหม
บันนี่กำลังหาปลาอยู่ไม่ได้เลยชายเกิลไม่มีปลาน่ะเห็นเขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
เออ เอนี่ก็ในน้ำแล้วนี่นาแต่ไม่มีปลาสงสัยมันคงไม่ใช่น้ำนี้นะบันนี่จะว่าไปที่นี่มันแบบดีมากเลยน่ะโอ้ลองหันไปดูไม่มีเพื่อนเดินมาเลยมีแค่เราสองคนที่ออกมาเดินป่าในวันนี้
อย่างน้อยเราก็มีกันและกันอยู่นะชายเกิล
เอาใช่เลยปึ๊บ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 อย่างน้อยเราก็ไม่โดดเดี่ยวเพราะเรามีกันสองคนไม่ได้เดินป่าแบบเหงาเหงา
นี่เนี่ยลงน้ำว่ายน้ำนี่ท่าท่า
เออ <laughs> ว้าว
ว่ายน้ำท่าผีเสื้อเออ เออ เออเออ
<laughs> สภาพนี่มันกระต่ายผีเสื้อ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเราพาทุกคนมาเสพธรรมชาติกัน
ใช่เราจะพาทุกคนมาเดินป่า ถ้าเราไปป่าจริงไม่ได้เราก็มาป่าในนี้ก่อนละกัน ข้างหน้านั้นเราจะเริ่มขึ้นเขาแล้ว
โอ้อากาศดีมาก โอ้วันนี้เจอไก่ฟ้าพญาลออีกแล้วแต่ไก่มันดูนิ่งไปหน่อยนะ
มันดูปลอมมากเลยน่ะ ไก่พนนี้น่ะ
โอ้
อะไร
ปลอมเลยเหรอ
ใช่ ใช่ก็วัน
ชายเกิลเราจะไปทางไหนน่ะซ้ายหรือขวาน่ะ
เอซ้ายบอกว่าไปทาง แอร์เชอร์จูนคืออะไร ขวาไป ไป TALAMAU ดีกว่า บันนี่ฉันไป TALAMAU
ไป TALAMAU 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 <laughs> ฟังดูตลกดีแฮะ TALAMAU
<laughs> เราจะพิชิตยอดเขา
โอ้เดินยาก ต้องเข้าซอกเข้าซอก
ใช่ใช่เราต้องเข้าซอก มาเร็วมาเร็วซอกที่ฉันเลาะไว้ให้แล้ว
เออ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา พึบพึบพึบไปต่อไปต่อ เอ้ย ว้าวชัยก็รู้สึกได้ว่าบนนี้มันสูงมากเลย เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเหรอเนี่ย
ว้าวนี่เรากำลังไต่ก้อนหินซอกซอยขึ้นไปพิชิตยอดเขา
อู้ชันมากเลยชายเกิลเอิร์ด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 โอ้บันนี่เดินเหนื่อย
เออ ปึ๊บใช่ มันชันมาก
ชายเกิลไหวไหมน่ะ
ยังไหวอยู่ กระเป๋าใหญ่ขนาดนี้แต่ว่ายังเอาอยู่อยู่น่ะนี่เราปีนขึ้นมาค่อนข้างจะสูงมากแต่ว่าก็ยังไม่สุดอยู่ดีน่ะภูเขานี้มันจะไปสุดที่ตรงไหน
ไม่รู้เดินไปก่อน
เขาบอกว่าไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาเอาที่เราบินได้จะวินไหวน่ะ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องเดินให้สูงอย่างใครเขาเอาที่เราเดินได้เท่าที่เราจะเดินไหว โหเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้มันเริ่มชัน เอ๊ะ เริ่มชันน้อยลงแล้ว ใช้ก็ว่าเราใกล้ขึ้นถึงทางลาดแล้วแน่เลย โอ้เป็นปุ๊กปิ๊กเดินกันอยู่สองคน นี่ไงเริ่มทางลาดขึ้นแล้วน่ะ
โอ้เดินง่ายขึ้นแฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีสายไฟลากไปถึงนะชายเกิล
ใช่ อย่างน้อยเราก็ยังสามารถติดต่อกันได้น่ะ
นอนเล่นดีกว่าแอะ
<laughs> นอนพักผ่อน
<laughs>
<laughs> ท่านนี้เธอนี่ถูกต้องเลย ข้าวต้มมัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เดินทางไกล
เออ
ใครเคยไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วต้องเดินแบบเราบ้างไหม
โอ้น่าจะมีคนเคยไปเข้าค่ายลูกเสือนะ
เข้าค่ายลูกเสือแล้วก็ต้องไปก่อแคมป์ก่อกองไฟ เดินทางไกลแบบนี้ ต้องเดินกันไกลแค่ไหน ไปให้สุด
หากวันใดที่เธอได้พบผู้คนในป่าจงหนีให้ไกล
<laughs> โอ้ เดินไปเรื่อยๆ
นี่เราไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอเนี่ยชายเกิลเราต้องมาเดินป่า
เรามาดื่มด่ำธรรมชาตินะบันนี่
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนได้ดื่มด่ำธรรมชาติกันสักหน่อยนะ
ที่นี่มันมีจุด checkpoint ตรงไหนบ้างน่ะ แล้วถ้าเกิดฉันหิวขึ้นมาเราจะทำยังไงกันดี
ไม่รู้นะ
จะว่าไป
เดินไปก่อนเดี๋ยวชายเกิล
โอเค โอเค
โอ้ตอนนี้เราเดินอ้ยู่บนสันปันน้ำแล้วน่ะ
โอ ว้าวบันนี่เธอดูข้างล่างสิ มันแบบว่าสูงมากเลยน่ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูกลัว
<laughs> นี่เรามันเป็นประชากรสองคนท้วน เพื่อนเดินป่าเท่ากับชายเกิลกับบันนี่ สองคนท้วนจริงๆน่ะ เอ๊ะมันเป็นการเดินป่าแบบเงียบเหงา
ไม่เหงาเพราะชายเกิลพูดตลอดทางเลยนะ
<laughs> ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
ทริปนี้คือทริปพาบันนี่มาปล่อยป่า
ส่งกระต่ายคืนสู่ป่า
มันไม่เป็นเป็ดหรอก
<laughs> เป็น
บันนี่เป็นเป็ด
โอเค เธอไม่ใช่กระต่ายก็ได้ เธอเป็นเป็ด
โอ้บันนี่เห็นยอดแล้วชายเกิล
ว้าว
ว้าว
ยอดอยู่ไกลลิบลับ แต่ไม่คณามือพวกเราหรอก จิบจิบ
ไม่ขนามือจิบจิบ
ดีนะที่ชายเกิลฝึก hiking มาบ้างน่ะ ไม่งั้นป่านนี้คงจอดตั้งแต่ข้างล่างแล้วน่ะ
ว้าวในที่สุดเราก็มาถึงจุด checkpoint ที่หนึ่งแล้ว ว้าว
ว้าว บนนี้มีอะไร ว้าว เฮ้ย สวยน่ะ รู้สึกคุ้มค่ากับการที่เดินขึ้นมาเลย
โอ้วันนี้ไปนอนนั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า
ว้าว
โอเคนอนเลย
ถึงเวลาที่เรานอนพักผ่อน หย่อนใจชมน้ำชม
โอ้ พอเราขึ้นมาฉันก็ดูสิมีคนตามเรามาเต็มเลยน่ะ
เอ้า จริงด้วยแฮะ ตอนแรกคิดว่าเดินกันมาแค่สองคนซะอีก
ว้าวบันนี่ว่าบันนี่ลงไปเล่นน้ำดีกว่าเออเช่า ดำน้ำบอมแบมดำน้ำบอมแบมโว้ในน้ำมีทุ่งนาในน้ำด้วยแฮะโอ้โยสบายมากเลยชายเกิลกระโดดลงมาสิชายเกิลมาสำรวจมัน
ว่ายน้ำ เพิ่มว้าว เธอว้าวมันจะแบบบุ้ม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 ธรรมชาติว้าว
อ้าวหนาวมากเลยว่าแต่เราจะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นทางนี้ได้นี่เนี่ย
อ่าโอเคไม่แย่ไม่แย่ มันมีทางขึ้นโอเค
ไปกันต่อเลยไหมวันนี้เราจะไปกี่ยอดน่ะ
ใช่ก็ว่าวันนี้ยอดเดียวก็พอแล้วไหมน่ะ
อืมยอดเดียวทุกคนจะเบื่อเอานะไปต่ออีกหน่อยหนึ่งดีกว่าไป
โอเคโอเคไปกันต่อ
มันต้องมียอดอีกแน่เลยชายเกิลนี่บันนี่ว่าไปทางนี้แน่เลยนี่นี่ชายเกิลตามมาตามมา
กำลังไปจ้า
มันต้องมี บันนี่ว่ามันต้องมียอดอีกแน่เลยตามคนนี้ไป ใช่นี่แหละมันจะมียอดอีกชายเกิลไปทางนี้แหละ นี่เป็นยอดลับเป็นยอดลับ
ยอดลับเหรอ
เราจะพาทุกคนไปเจอยอดลับกันชายเกิลเธอตามหลังฉันมาติดๆใช่ไหม
กำลังเดินตามไปอยู่จ้า
ทางนี้ทางนี้ <laughs> อุ้ยใครเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะดูสิ
เออเขากำลังแบบว่าเดินป่ามานานแล้วก็ต้องลงเล่นน้ำสักหน่อยน่ะ ว้าวนี่มันป่าทึบน่ะ เราจะหลงไหมนะนี่มัน
ตามมานะชายเกิล ตามมานี่มา
ลับจริงลับจริงจัง
โอ้ทางนี้ทางนี้ชายเกิลตามมาเร็ว
นี่มัน ยอดเขาลับเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละตามมาตามมาเดี๋ยวบันนี่จะพาไป
บุกป่าฝ่าดง โอเค
นี่เป็นไงล่ะ
เจอทางใหม่ เราเดินทางลัดน่ะ
ทางลับชายเกิลนู่นนู่นมีคนตามเรามาด้วย
โอ้ เฮ้
เร็วชายเกิลมาเร็ว
โอเค โอเคกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวจะบันนี่จะพาไปยอดเขาลับ
อีกสองคนนั้นเขาก็แบบมากันเป็นคู่เพื่อ
เดี๋ยวบันนี่จะพาชายเกิลไปนั่งกระเช้าเล่นนะ
ฉันรอเลย รอไปนั่งกระเช้าน่ะ
นี่ในที่สุดเราก็มาถึงยอดจริงๆของมันแล้ว
ว้าว มีชิงช้า
นี่นั่งชิงช้าเลย
เย้ รู้สึก
เย้ในที่สุดเราก็ถึงยอดของมันจริงๆ
happy
happy ending
โอเค รอก่อนนะ เดี๋ยวขอใช้ก็เล่นก่อน เป็นยังไงกันบ้างทุกคน กับการเดินป่าTALAMAUวันนี้น่ะ เราพาทุกคนมาดื่มด่ำธรรมชาติของจริง นี่ถ้าใครอยากให้ชายเกิลกับบันนี่พาไปเดินป่าที่ไหนต่อก็คอมเมนต์มาเลยนะ เธอ เออ บันนี่เธอเล่นชิงช้าท่ายากน่ะ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนวู้
ใช่เลยใช่เลย